อุ้ยนอนกรนนอนกรนนอนกรนทำไมถึงนอนกรนอยากรู้มากเลย และนอนกรนอ้าใครมีปัญหานอนกรนคนคนข้างๆก็เบื่อหน่ายมากเลยกดหนึ่ง ใครที่นอนหลับสบายคนข้างโตไม่เคยบอกเลยอุ้ยเธอไม่ได้นอนกรนเลยกดสองเพราะอะไรคะเพราะภาวะนอนกรนเป็นภาวะผิดปกติของร่างกายที่ต้องได้รับการรักษา ภาวะนอนกรนและภาวะหยุดหายใจขณะหลับหรือที่เราเรียกว่า โอ เอส เอ โอ เอส เอ คือ Obstructive Sleep Apnea อ้าวมันเป็นยังไงเหรอพี่ปามันเป็น ภาวะที่เกิดความสัมพันธ์กับการปวดหัวทุกเช้าเพราะเรานอนไม่เพียงพอเราตื่นมาก็ปวดหัวปวดหัวปวดหัวเนื่องจากสำคัญมากเลยร่างกายของเราถูกกระตุ้นให้ทำงานหนักตลอดทั้งคืนก็เราไม่ได้นอนเรานอนกรนและรบกวนการพักผ่อนของสมองทำให้ได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยว่าถ้าใครมีอาการนอนกรนจนคนข้างๆบอกไม่ไหวแล้วนอนกรนตลอดเลยต้องรีบไปพบแพทย์และทำการรักษาและแน่นอนเราจะมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นตื่นขึ้นมาก็ไม่ปวดหัวไม่เวียนศีรษะและลุยงานได้เต็มที่ดูแลสุขภาพอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา ไอ จี และ TikTok พี่ปลา healthy fish เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาส่งให้ทุกวันมาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ